สวัสดีน้ององุ่นด้วยนะครับ
โทษอยากกิน สมแต่กินกับปนก็ปนมา โอ้ยน้อวาสนา ถ้าใครได้อกหักโดนวีน ถ้าพอคนที่สามก็นึกว่าแม่นคนงามคนจริง แล้วก็บ่เห็นพอตีนตีนพออยากสิบินหนีคือนกคือกัน ที่จำให้จำให้จำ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 ไม่ทำให้ตา ไม่ ให้น้ำตา ขอบคุณคนที่สี่ที่สี่ที่ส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 ี่ ที่เห็นให้มีชีวิตชีวา ขอบคุณเทวดาที่ส่งเธอมาเป็นคนที่สี่ อกหักหลายเทือจนว่าเบื่อชีวิตผ่านมา ถ้ามีคนที่ห้า ผู้ข้าสิลาไปบวชอีหลี ไอ้ขอสัญญาสิบูชาแต่คนที่สี่ ที่ขออยู่กับคนที่สี่ที่สี่ที่สี่สี่สี่เท่านั้น อุดรอุดรไทยสดยกมือหน่อย มาเถอะ เยอะไปฮิฮิฮิ โอเคครับเนี่ยโอเค มา เอ๊ะตัวเดี๋ยวความที่ ที่สี่ไอ้สิจูที่จำให้จำให้จำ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 ให้จำให้ชา ไม่ ให้มีนา ขอบคุณคนที่สี่ที่สี่ที่ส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 ี่ ที่เห็นให้มีชีวิตชีวา ขอบคุณเทวดาที่ส่งเธอมาเป็นคนที่สี่ อกหักหลายเทือจนว่าเบื่อชีวิตผ่านมา ถ้ามีคนที่ห้า ผู้ข้าสิลาไปบวชอีหลี ไอ้ขอสัญญาสิบูชาแต่คนที่สี่ ที่ขออยู่กับคนที่สี่ที่สี่ที่สี่สี่สี่เท่านั้น
ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจที่มอบให้กับศิลปินทุกคนครับ
โทษนะครับเสียนนท์มามาบ่ โอ้ เอฟ ซี เสียนนท์นะ
และขอส่งเสียงสำเนียงอ่อน ผมมาทินมาวอน ยันซุ่มเจ้านั้นลืมลายเดลันอ่อน ไล่รอยยิ้มแฟนทั้งหลายผมได้แสนปราบปลื้มยังจำได้มันบ่ คาย โอ้ยบอกอีกเทื่อ เด้อน้องอายบ่หาทิ้งไปทางใด ละขออยู่ในวงการน้องกล่อมแฟนทุกวันเมือง ละคือสัมพันธ์ยังฟังแน่นหากวันมีแฟนแฟน พวกพี่น้องหมอเปิดนาย และมีที่แกนแฟนหญิงชาย ขอขอบคุณเด้ออีกครั้งยังทำได้ แม่นบ่ใครเว้ยเด้นอ โอ้ย
เชิญพระองค์และพระมเหสีประทับบบัลลังก์พระเจ้าค่ะ ยืนบนพอดีดิ
เป็นยัง
เบาหวานกับความดันจิขึ้น
แม่แล้วเจ้าเข่าเนาะ
กูบ่ได้ว่ากูกูว่าเพิ่น
บ่
จ้า
เอาในมุ่นพระเจ้าค่ะ
ขอถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ว่าเราอย่างอีก
การในบ้านเนี่ยรถโตโยต้าหมายเลขทะเบียนผอพึ่งคอควายแปดศูนย์เจ็ดหนึ่ง รถของท่านขวางทาง โอ้พวกเขียนเง่าแต่บัด โอ้เข้าออกบ้านคนอื่นมาขยับรถด่วนถ้าไม่อยากให้รถยางแบนอ่าคือว่าแนวนั้น
คันหนึ่งอีกคันหนึ่ง
เอออีกคันหนึ่ง
เจ้าของรถทะเบียนกล แม่นบอก
บนบ้านมึงดิ
ไม่ยังอ่ะ
กอไก่ลอลิง
เอากอไก่ลอลิงอ่านมาเลย
กอไก่ลอลิงกับคนนั่นแหละ
ไอ้ยังงานสิแตกยังสั่ง
เขาอ่านแยกอักษรย่อ
กรแปดสองเจ็ดศูนย์อุดรธานีขยับรถด่วนขณะนี้ถ้าท่านไม่ไปขยับรถล้อหาย โอ้
จักขินขึ้นนำข้าเป็นพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ มีเมสีเคียงข้างคอยกลุ่มภายนครเดี๋ยวนี้เกิดเรื่องหอนมีหุ่นใดมาคอยจับปากินคนในเมื่ออยู่สุวรรณสิบเกียงเมื่ออย่างคงเบิดแถบเหลือแนวสิสืบต่อดอกพี่เอ๋ย
เพคะเสด็จพี่
พี่คิดว่าเสี่ยวมาหน่อยปทุมราชของเสี่ยวเจ้าน้องมีความคิดเห็นเป็นประการใด
เสด็จพี่เพคะ
เอา
เสด็จพี่รู้บ่ว่าบ้านเมืองของเราทุกมื้อนี้ละสำละสาย
พระองค์ พระองค์เดี๋ยวเดี๋ยว
น่ากลัวเหลือเกินเพคะพระองค์
เดี๋ยวเดี๋ยวพระองค์เดี๋ยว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 
อีเวอร์
ผู้ใหญ่บ้านนี่นี่ ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้ว แอมไป นี่มึง เป็นปอเต็กตึงเป็นปอเต็กตึง เป็นปอเต็กตึง เป็นปอเต็กตึงไป ตายแล้วมัน
เสด็จพี่เพคะ บ้านเมืองของเราละสำละสายน่ากลัวเหลือเกิน สิ่งที่หม่อมฉันเป็นห่วงที่สุด ก็คือหญิงน้อยปทุมมา ปทุมมาพระธิดาน้อยของเราที่ไหนละพระองค์ ลูกเพคะพระองค์ หม่อมฉันเป็นห่วงเพคะ
เจ้าหญิงเอ๋ยใจเย็นๆพี่ว่ามันจะมีทางแก้อย่างแน่นอน พระทุมาเอ๋ย
เพคะเสด็จพ่อ
อยากเข้ามาหาพ่ออีกหลาย
เชิญท่านหลวงพระเจ้าค่ะ
พระทุมาจงฟังให้ดีลูกหลาน เรื่องนี้บ้านเมืองของเขานั้น เกิดโกลาหลอย่างใหญ่หลวง มีหญิงว่าจับกินชาวเวียงชาววังไก่สิหมดแล้ว พ่อกับแม่ก็ได้คิดว่า เสี่ยวลูกของพ่อเนี่ยเขาไปเสี่ยงอยู่ในกอง ลูกมีความคิดเห็นประการใดลูกหลาน
เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ ปทุมมาบ่ไปได้บ่เพคะ
อ้าวเป็นยังไงลูก
ปทุมมาขออยู่นำเสด็จพ่อเสด็จแม่ได้บ่เพคะ
ปทุมมาเอ๋ย บ่ไปบ่ได้ลูกหลานถ้าเจ้าบอกเขาไปอยู่ในกล่องที่เด็ดขาด ลูกว่าจับกิน เป็นฤาษีรอท่านเองถ้าลูกเขาไปอยู่ในกล่องบุญญาวาสนาคงมีทรงมีคนมาพบข้านพ่อ ลูกจะเสียชีวิตอยู่และจะได้สืบบ้านเมืองต่อไปไปเสด็จลูกหลาน